มาไปกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ มีพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ผู้ประสบภัยจากอากาศหนาว วันนี้เวลา 10:30 น.ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ผู้ประสบภัยจากอากาศหนาว โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ศาล ทหาร ตำรวจ และหัวหน้าส่วนราชการ เหล่ากาชาดในอำเภอและประชาชนเข้าร่วมพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดหน่วยสงเคราะห์ผู้ประสบภัยจากอากาศหนาวมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ราษฎรในจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมอบผ้าห่มพระราชทานจำนวน 3,000 ชุดแจกจ่ายให้ประชาชนในพื้นที่ธุรกันดารผู้สูงอายุและผู้มีฐานะยากจนอันเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ มากันในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ข้าราชการและประชาชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมใจกันร่วมโครงการร้อยใจไทยสืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดินอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เช้าวันนี้ข้าราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกหมู่เหล่านำโดยนายจุมพจน์วรรณฉัตรศิริผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมทำบุญตักบาตรฟังธรรมและปฏิบัติตามหลักราชธรรม10ประการภายใต้โครงการร้อยใจไทยสืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดินที่จัดขึ้นณอาคารศูนย์กลางการประชุมสัมมนาภาคใต้ตอนบนศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีนางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยพร้อมนายบรรดาลสถิรชวาลนายวิทยศักดิ์จำเริญนุสิทธิ์นายกล้านรงค์ยุติธรรมและนายจักริดฝั่งชลจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สำหรับโครงการร้อยใจไทยสืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดินเป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยกระทรวงมหาดไทยร่วมกับวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัยประกอบด้วยกิจกรรมทำบุญตักบาตรฟังธรรมและปฏิบัติตามหลักราชธรรม10ประการเพื่อสร้างความสามัคคีความดีงามและความสงบสุขในสังคมไทยทั่วภูมิภาคพร้อมทั้งน้อมจิตอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีความสามัคคีและการน้อมนำหลักธรรมคำสอนตามแนวพระราชดำริมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอันก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไปค่ะ